ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจิ พามาเอาจุฬาร้อยห้าสิบเส้นลงเลยครับ สวัสดีครับ เสือกสันๆครับ วันที่สามสิบมกราคมครับมื้อนี้ อยู่ร่มดีครับ มาถือช่วงเช้าร่มลางมาหอยมีครับแต่ว่าก็อยู่อยู่พออยู่ได้อยู่ครับว่า เป็นจุฬาติดผาลมสีแดงครับ สูตรสามส่วนครับ โอ้อันตรายครับอันตรายครับ โอ้เออหัก <laughs> โอ้ยหัวหักเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่น่าเลยบ่น่าเลย กงกลางอ่อนโพดครับ <laughs> สงสัยสิได้เปลี่ยนกงกลางใหม่แล้วครับ ว้าวก็ ตามที่ผมเรียนอยู่แถวนี้ละแวก มันก็มุมหลายดวงอยู่นะครับ โอ้ยหัวหักเลยพี่น้อง ล่มเบิดเถือก หมุนลงตึ๊ดเลย โอ้ย ธนูก็มุมเบิดคืนครับธนู ธนูเป็น ขวดนม โอ้ยเซ็งเลยพี่น้อง หักเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เปลี่ยนโครงกลางใหม่แล้วพี่น้อง จุฬาร้อยห้าสิบสูตรสามส่วนครับ สูตรคู่วุฒิครับ คู่วุฒิอยู่ใน YouTube ครับ เป็นผาลมสีแดง โอ้ยสิได้เปลี่ยนโกงกางแล้วครับพี่น้อง ครับขออนุญาตกู้กันนะครับ